สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับอัปเดตฟุตบอลฟุตบอลอัปเดตมาจันตองเช่นเคยนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้เรามาอัปเดตผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันเสาร์ที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหก และวันเสาร์เอ่อวันที่ที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหก นะครับ มาเริ่มกันที่คืนวันเสาร์คู่แรกนะครับ หัววันนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ และคู่สามทุ่มนะครับสเปอร์นะครับ เอาชนะไบรตันไป สอง ประตูต่อหนึ่งคู่นี้มีประเด็นของผู้ตัดสินนะครับ ที่ไม่ให้จุดโทษมิโตมะ แล้วก็ยิงเข้าก็ไม่ได้นะครับสำหรับมิโตมะ หลายคนก็มองว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อชาติของชาวเอเชียหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับ และก็สมาคมผู้ตัดสินก็โทรไปขอโทษไบรตันแล้วนะครับ ซึ่งมี ห้า จังหวะที่ไบรตันเคลือบแคลงสงสัยนะครับในการตัดสินนะครับคู่ต่อมานะครับเลสเตอร์นะครับเปิดบ้านแพ้กับบอร์นมัธไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งฟูแล่มเปิดบ้านแพ้กับเวสต์แฮมไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านแพ้กับนิวคาสเซิลเป็นหนึ่งประตูต่อสองแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปสองประตูต่อศูนย์อีกคู่นะครับวูฟแฮมตันนะครับเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเชลซีเปลี่ยนโค้ชรักษาการก็คือแฟรงค์แลมพาร์ดก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับและคู่เด็กคู่สุดท้ายของคืนวันเสาร์นะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อสี่นะครับข้ามมาดูที่คืนวันอาทิตย์นะครับที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคู่แรกนะครับสองทุ่มนะครับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านแพ้กับคริสตัลพาเลซไปหนึ่งประตูต่อห้านะครับปู่ลอยมาแล้วนะครับโค้ชสองนัดชนะทั้งสองนัดนะครับคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้นะครับลิเวอร์พูลนะครับเปิดแอนฟิลด์นะครับเสมอกับอาร์เซนอลไปสุดมันสองประตูต่อสองนะครับแต่ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ทีมแข่งขันนะครับกับเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับไลน์แมนนะครับไปชักศอกไทยแอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับดูว่าต่อไปจะมีบทลงโทษหรือเปล่านะครับผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับผู้ตัดสินหรือไลน์แมนไปทำลายผู้เล่นนะครับเรามาดูสรุปตารางคะแนนกันนิดนึงนะครับที่หนึ่งนะครับอาร์เซนอลนะครับเมื่อคืนนี้นะครับเอาชนะลิเวอร์พูลไม่ได้นะครับทำให้มีอยู่เจ็ดสิบสามแต้มจากสามสิบนัดนะครับตามมาด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับยี่สิบเก้านัดมีหกสิบเจ็ดแต้มนะครับหกแต้มนะครับแต่ว่า ซิตี้มีเกมอยู่ในมือตกค้างอยู่หนึ่งเกมนะครับ ถ้าพวกเขาชนะก็จะมีสามแต้ม และก็อาร์เซนอลจะเจอกับซิตี้ในบ้านของซิตี้นะครับ ถ้าซิตี้ปราบได้ เอาง่ายๆคือถ้าซิตี้ชนะรวดหรืออาร์เซนอลชนะรวดนี่ซิตี้จะได้แชมป์นะครับ ถ้าทั้งสองทีมไม่พลาดเลยนะครับ <coughs> นิวคาสเซิลนะครับ ยี่สิบเก้า นัดมี ห้าสิบหก แต้ม แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ยี่สิบเก้า นัดมีอยู่ ห้าสิบหก แต้มเช่นกันนะครับ สเปอร์นะครับ สามสิบ นัดมี ห้าสิบสาม แต้ม แล้วก็วิลล่า สามสิบ นัด สี่สิบเจ็ด แต้ม ไบรตัน ยี่สิบแปด นัด สี่สิบหก แต้ม ลิเวอร์พูลที่แปด ยี่สิบเก้า นัด สี่สิบสี่ แต้ม เบรนท์ฟอร์ด สามสิบ นัด สี่สิบสาม แต้ม ฟูแล่ม ยี่สิบเก้า นัด สามสิบเก้า แต้มนะครับ มาดูครึ่งล่างของตารางเชลซีนะครับ ยังเกาะหัวตารางของครึ่งล่าง เขาแซวกันว่าเป็นแชมป์แดนใต้นะครับ ออยู่ที่ สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะครับ มี สามสิบ นัด เตะ สามสิบ นัด มี สามสิบเก้า แต้ม แล้วก็พาเลซ สามสิบ นัด สามสิบสาม แต้ม วูฟ สามสิบ นัด สามสิบเอ็ด แต้ม เวสต์แฮม ยี่สิบเก้า นัด สามสิบ แต้ม บอร์นมัธ สามสิบ นัด สามสิบ แต้ม ลีด สามสิบ นัด ยี่สิบเก้า แต้ม เอเวอร์ตัน สามสิบ นัด ยี่สิบเจ็ด แต้ม เท่ากับโซนแดงอันดับที่ สิบแปด ที่มีสิทธิ์ตกชั้นก็คือนอตติงแฮมฟอเรสต์ สามสิบ นัดก็ ยี่สิบเจ็ด แต้มเท่ากันนะครับ เลสเตอร์ก็ สามสิบ นัด ยี่สิบห้า แต้ม แล้วก็เซาท์แฮมป์ตัน สามสิบ นัด ยี่สิบสาม แต้มนะครับ ก็ยาวเลยครับจนถึงอันดับที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบ นี่ยังลุ้นกันหนักนะครับ ครับผมแล้วนี่ก็คืออัปเดตฟุตบอลฟุตบอลเด่นบายอาจารย์ตองนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปด้วยครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาตรงนี้แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ